ด้วยน้องๆรีบกลับด้วยเนาะทุกคนเขาจะไป fitting ชุดกัน น่าจะเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยแหละค่ะ fitting ชุด เอ็นดูเขาจะได้อยู่ด้วยกันอีก แล้วใดๆคือแบบน้องถ่ายรูปกับพี่พี เอฟ ซี เนาะพี่ เอฟ ซี น่ารักมาก ทุกคนน่ารักมาก ต้องบอกว่าทับหน้าค่ะทุกคน ถือว่าเยอะจริงๆ เยอะมากๆที่ไปหาน้องเนาะอืม น่ารักมาก อันนี้ยังแค่แบบส่วนน้อยด้วยมันเป็นวันที่แบบบางคนก็ยุ่งงาน บางคนก็ยังไม่เลิกงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะรวมพลกันสองทุ่มอ่ะ มันมันถือว่าเร็ว อืม แต่ก็ทุกคนก็ปลีกเวลาไป น่ารักจริงๆ น่ารักมากทุกคน ตุยอ่ะ แล้วบุ๋มจะเก็บรายละเอียดหน้างานของพี่พี เอฟ ซี มาลงให้ดูทุกคน น่ารักเหมือนกัน น่ารักมากในความชัดเจนของเขา เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขามีความสุขแค่ไหนสีหน้าสายตารอยยิ้ม เวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ะ เขารู้ตัวไหมเนี่ย ฮะ รู้ตัวไหม อุ๊ย เอาแล้วบุ๋ม น่ารัก น่ารักมากทุกคน
เอา
ใครถ่ายใครถ่าย ถือไม้ไว้นับด้วยเพราะว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าหูเดี๋ยวมันจะถ่ายงั้นเลย เดี๋ยวถ่ายไปหน้าพ่อยิ้มก็จะไปโพสต์ว่าพี่หน้าไม่ยิ้มนึกกดถ่ายทำไม โอ้ตาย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 แตกซะเนาะส่งกูแตกซะ
โอ้สักพัก
มา
เอา
สอบผ่านแล้ว
อ่ะได้
เออจำได้จำได้หมด
อันนี้ได้เรียนมาก่อนไหม
ไปเขาคือนางสิป่ะ เขาเอาสิป่ะล่ะไปสิป่ะล่ะ
เอา
แต่รอบหน้ากลัวไม่ผ่านสามวิชาวิทยาศาสตร์เนี้ยยากมาก
เรามาไปทำไมเนี่ ย โอ้นี่ของมึง
เฮ้ยของใครเนี่ย เอาวางไว้ไงวะ
ถือถือไป
เอาเหรอโอเค อ่าไม่เอาไม่โอเค
เย่
มันก็เย็นหน่อยเถอะ
เย่
หนึ่งเอา หนึ่งสองสามเย้ เออเอาคำว่าอะไรดีวะ
ลูกไป
นุกไปเพราะมันนะนุกไปสามรอบแล้วนุกไปนุกไปนุกไปเย่อ่า
วัน
หนึ่งสองสามนุกไปนุกไปนุกไปเย้ นี่ดังคือเป็นกูหล่อไหมวะเนี่ยในกล้อง ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ต้นนะขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่ไม่แย่แล้วเมื่อกี้
ขอขอนุกไปสองคนถอดฝั่งนี้ข้างหนึ่งฝั่งนี้ข้างหนึ่ง
นู่น ครับ
เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดเอาไปให้นะ
ได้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 อีกสามวิชาเนี่ย
ยืนฝั่งนี้
โอ้ โอ้โอ้ ลูกยากลูก
ตรงนี้จ้ะตรงนี้จ้ะ
นั่งเหรอหรือว่ายืนยืนอ่ายืน
ถ่ายรูปกับพี่ข้างหลัง
เออเรายืนดีกว่า ลูกยิ้มมองกล้องลูก
เอาแล้วแบบนี้กัน
นั่งนั่งนั่งกัน
โอ้เปียกเปียก
อืม เย้ ไป โอ้ โอ้ย เงียบหยุด อ่ะมา มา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  แม่แม่ถ่ายรูป หนึ่งสองสามเย้ ขอบคุณจ้า พุงออก พุงออกพุงออก เลิกงานแล้วเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว
เจอกันครับผมครับ
มาเร็วๆ ไปขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะจ๊ะมันนวดได้เหรอ
เดี๋ยวไป fitting ชุดต่อก่อน
อุ้ยเท่อะ แม่มันนวดได้ด้วยอ่ะ
ไป ไป
ครับ เจอกันเจอกัน
ไปไปไปนะไป ไปแล้วไปแล้วไปท่าน
โอเควันนี้ขอบคุณหน้าจอทุกคนนะครับ